ธันวาคม 68 ชาวราศีสิงห์สิ้นปี 2568 นะคะ ดวงชะตาชาวราศีสิงห์เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจนะคะ เป็นอย่างไร ขอเริ่มต้นที่เรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องการค้าขายก่อนเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องงานนะคะ บางครั้ง เหมือนกับว่างานที่ทำอยู่ธุรกิจที่ทำอยู่มันสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณ ดังนั้นคุณ เขาเหมือนกับว่าพยายามจะบอกคุณว่า อย่าปล่อยงาน อย่าปล่อยธุรกิจ อย่าปล่อยโปรเจกต์โครงการนี้เด็ดขาดนะคะทำต่อไปนะคะ ดูแลรักษาทุ่มเทให้เต็มที่เรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องการค้าขายที่ท่านทำอยู่ณปัจจุบัน มันจะสร้างเม็ดเงิน มันจะสร้างรายได้ มันจะสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ต่อไปค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ได้ไพ่ Three of Cups มีเกณฑ์สำเร็จสมหวังเฉลิมฉลองชัยชนะนะคะ ถ้าท่านใดเหมือนกับว่า มีข่าวเหมือนกับว่ามีข่าวดีเรื่องงานเรื่องธุรกิจพวกนี้นะคะ เรื่องการเงินนะคะ หรือแม้กระทั่งท่านไปเสนองานประมูลงานโปรเจกต์โครงการต่างๆ มีการชนะสมหวังนะคะ เขาท่านอาจจะชนะการประมูลนะคะ ได้เฉลิมฉลองชัยชนะ หรือบางครั้งท่านไปสอบบรรจุสอบงานตรงนู้นตรงนี้มีเกณฑ์ที่เขาจะเรียกบรรจุอะไรประมาณเนี้ยเช่นกันนะคะ สมหวังสมปรารถนาในเรื่องงานในเรื่อง ธุรกิจนะคะ แต่ชาวราศีสิงห์ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะ ในหน้าที่การงานในธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆ หรือแม้กระทั่งลูกค้าคู่แข่งเจ้านายหัวหน้าบริวารเพื่อนร่วมงานระวังนะคะ อย่าเข้าไปอยู่อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันสร้างความขัดแย้ง ถ้ารู้สึกไม่ใช่ก็อย่าแสดงอะไรออกเยอะนะคะ ก็ไปตามน้ำก่อนนั่นแหละ ถ้าสถานการณ์ที่มันบางครั้งเรา ถ้าเราแสดง power หรือโชว์ความคิดไอเดียอะไรต่างๆ มากมาย มันอาจจะสร้างความขัดแย้งมากกว่าเดิมในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจ ถ้ารู้สึกว่ามันอยู่ในสถานการณ์นี้ให้นิ่งเงียบนะคะ เสนอความคิดหรือไอเดียอะไรให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ควรเสนอทางออกที่มันคลี่คลายแล้วก็แฟร์ๆกันทุกฝ่ายจะดีกว่านะคะ ลองดูนะคะแล้วแต่สถานการณ์นะ ชาวราศีสิงห์ตัดสินใจเองว่าต้องทำยังไง แต่ใช้เขาเรียกว่าความอ่อนโยน ความเมตตา ความปราณีในการทำงานทำธุรกิจค้าขายลูกน้องบริวารเจ้านายหัวหน้าเช่นกัน นะคะ ใช้ให้เยอะนะคะ เมตตากรุณานะคะ ต่อไปเรื่องการเงินชาวราศี สิงห์นะคะ ได้ไพ่ King of Pentacles Knight of Pentacles อัศวินถือ เหรียญชาวราศีสิงห์เนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยถือว่าคุณค่อนข้างเก็บเงินลำบากลำบนกับ เขาเรียกว่าตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงสิ้นปีเนี่ยคุณจะมีเงินเยอะมันกระสมกับความเหน็ดเหนื่อยที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานทำธุรกิจการค้าขาย คุณจะได้รางวัลแล้วคุณค่อนข้างจะสถานการณ์การเงินคุณค่อนข้างร่ำรวยมั่นคงมากช่วงเดือนธันวาสิ้นปีนะคะ ชาวราศีสิงห์ขอสถานการณ์การเงินอีกค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ หากอยากลงทุนลงทุนได้ใช้เงินลงทุนในการ เขาเรียกว่าอะไรทำธุรกิจการค้าขายพวกนี้ลงทุนได้นะคะ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าใช้เงินก้อนเนี่ยเห็นไหมเด็กถือไม้เท้ามันเริ่มต้นจากเด็กเด็กคนนี้อนาคตไกลมีความมั่นคงหนักแน่น มีความมุ่งมั่น มีความภาคเพียรพยายามในสิ่งที่ทำชาวราศีสิงห์ก็ต้องเช่นกันนะคะ แล้วก็เน้นย้ำว่าอย่าเพิ่งลงทุนเงินก้อนใหญ่ให้ค่อยๆเริ่มลงทุนเล็กๆน้อยๆไปก่อน แล้วค่อยดูผลประกอบการถ้ามันเริ่มดีขึ้นค่อยอัดเงินทุนไปเพิ่มอย่างเงี้ยจะดีนะคะ ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่10เหรียญ อูฟูนะ ท่านได้ไพ่ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญและยังได้ไพ่10เหรียญสถานการณ์การเงินชาวราศีสิงห์ช่วงสิ้นปีเนี่ยช่วงปลายปีเดือนธันวานี้อู้ฟู่ร่ำรวยเป็นอย่างมากนะคะ มีเกณฑ์ที่จะใครที่บางท่านอาจจะได้รับมรดกตกทอดจากผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายหัวหน้า ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องพ่อแม่ก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ได้รับมรดกได้เงินก้อน หรือได้ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการอยากครอบครองมีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนาเช่นกันค่ะ